โอ้นี่เราได้ไงห้องนี้จริงๆเหรอเนี่ย
อุ้ยลองเปิดเดี๋ยวของ
จองอันนี้
ลองเปิด
หาแล้วค่ะ
เราไปดูข้างหน้ากันไหมไปดูข้างหน้ากัน
จองเบอร์8
จริงเหรอดิ
โห มีระบบวีเลิร์นด้วยอ่ะ คนล้ำ
แบบนี้เราจัดการเนื้อหาที่เรียนสบายเลยอะดูคลิปย้อนหลังก็ยิ่งสะดวก
ทุกคนครูมาแล้ว
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องกิฟต์นะคะ ครูก็จะมาประจำชั้นห้องนี้ แล้วก็คอยดูตารางเรียนของนักเรียนแต่ละคน รวมถึงให้คำปรึกษาด้านวิชาการและก็ด้านอื่นๆด้วย ด้านหลังจะมีล็อกเกอร์ให้กับพวกเรานะคะ เดี๋ยวแต่ละคนก็สามารถไปเลือกล็อกเกอร์กันได้เลยนะ แล้วก็ครูอยากให้พวกเราพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน จากนั้นก็จับกลุ่มตามคณะที่ตัวเองสนใจอยากจะเข้ามากที่สุด แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันว่า ตอนนี้วิชาแต่ละวิชาเราเรียนกันไปถึงไหนแล้ว
กลุ่มไหนคือกลุ่มวิศวะครับ อ่ะดีเลย เดี๋ยวกลุ่มพวกเราทำโจทย์กลศาสตร์ควอนตัมกันนะ เพื่อเป็นการทบทวนไปในตัวอ่ะเริ่มได้เลยนะ กลุ่มเราล่ะเรียนอะไรอยู่ครับ
ฟิสิกส์อะตอมค่ะ
สูตรบนกระดาน 1 อิเล็กตรอนโวลต์เท่ากับ 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 19 จูลนะ แล้วก็กลุ่มเราล่ะครับเรียนอะไรอยู่ ฟิสิกส์นิวเคลียร์แบบฝึกหัดเรามีแล้ว เตรียมขึ้นมาได้เลยนะ แล้วก็นักเรียนคนไหนที่ไม่เข้าใจจุดไหนให้ถามครูได้
Alright everyone, Mesopotamia. Have anyone heard about this? Yes?
Mesopotamia is the region in the Tigris and Euphrates River.
That's right.
It's the world's earliest civilization developed.
Correct.
ถูกต้องเก่งมาก